เรื่องความรักของเราบ้าง
สายเปย์
สาย
ทุก
ค่ะ
เปย์ค่ะ
เทศกาลเป็นทุกคอนเทนต์เลยยังไง
เดี๋ยววันวาเลนไทน์แล้วนะพี่ต้องรอดู
เออ
มันกดดันนะเพราะว่ามันจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเทศกาล
แต่ละปีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเราแบบว่าหาอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันน่าประทับใจอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้มองว่าแบบเล่นใหญ่ แต่ว่ามองว่าแบบว่าเฮ้ยถึงเทศกาลนี้แล้วทำแบบนี้ดีกว่า ยังไม่มีใครเคยทำพี่เขายังไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นสายสาวสายเปย์อยู่นะเปย์หนักทุกแบบ
เปย์หนูเปย์อยู่แล้วไม่ก็คือแบบก็ยินดีให้ค่ะ
เออ
ก็คือแบบก็ให้ทุกคนแหละถ้าแบบเรารักใครเราก็ให้
อ่ะถ้าพี่ถามว่าระหว่างเรากับระหว่างตรงๆใครเปย์มากกว่ากัน
โอ้โฮอันนี้ไม่รู้เลยอะแต่ว่าหนูว่าก็ทั้งคู่นะ แต่หนูก็ไม่เคยมานั่งวัดกับพี่ตงว่าแบบใครให้มากกว่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราให้เขา เขาให้เรากลับอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะทั้งคู่
อย่างหลายคนบอกการให้ของเราเป็นการทำคอนเทนต์หรือว่าเป็นการให้จากใจจริงๆตรงนี้รู้สึกยังไง
ให้จากใจค่ะ เพราะว่าถ้าทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เพราะถ้าถ่ายคลิปอยู่บ้านก็แบบก็ทำคลิปได้
แต่
แต่ว่าอันนี้คือแบบรู้สึกว่าอยากให้จากใจแล้วก็อยากให้มันดูแบบว่าเป็นที่จดจำในความคิดเขาตลอดไป ต่อให้เขาไม่ได้คบหนูแต่หนูก็อยากให้เขาจำหนูได้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเออเท่าไหร่ก็แบบลงทุนให้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์
แต่มันก็จะพร้อมมาพร้อมกับกระแสดราม่า
ใช
ทำอะไรก็จะด่ราม่าไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็คือหนูเป็นยูทูบเบอร์อะหนูทำอะไรหนูก็ต้องถ่ายคลิปอย่างมาวันนี้หนูก็ถ่ายคลิป
อืม
คือหนูไปไหนหนูต้องถ่ายคลิปไว้อยู่แล้วเพราะว่าหนูคือยูทูบเบอร์เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรมันเป็นคอนเทนต์เราได้เราลงคลิปได้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าเวลาทำอะไรพี่ตรงมันก็ถ่ายคลิปตลอดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มองว่าเป็นคอนเทนต์แต่ว่าแค่ทำให้ด้วยใจอะ
งงไหมบางดราม่าอยู่ๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีต้นตออะไรอย่างเงี้ย
ไม่งงค่ะก็เข้าใจแหละเพราะว่าแบบก็เคยถามเพื่อนๆเหมือนกันว่ามองยังไงอะไรเงี้ยบางคนเขาก็แบบอาจจะมองว่าเอ้ยเล่นใหญ่แบบว่าคอนเทนต์ก็แล้วแต่คนมองแต่ว่าในมุมหนูก็คือหนูอยากให้พี่เขาจำหนูได้ตลอดไป
อืม
แต่ณวันนี้เรารอดมาได้ไงเพราะว่าหลายคนจะสบประมาทว่าคู่เราไม่น่าจะ3
ค่ะ
เดือนแต่นี่คือ
เออ
หวานกันอย่างต่อเนื่องและหวาน
คล่ามกันมาตลอดทุกซีซั่น
ดีขึ้นเรื่อยๆ
นี่เพิ่งจะเกือบ1 ปีเอง
ก็ใช่ไงแต่เหมือนว่าก็แบบว่ารอดมาทุกคำครหาหมดเลยเรารู้สึกยังไงบ้างเบส
คือเราอะใช้ชีวิตปกติมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เหมือนคนเป็นแฟนกันทั่วไปอะค่ะไปกินข้าวไปช้อปปิ้งถ่ายยูทูบเล่นกันถ่าย TikTok เล่นกันถ่ายรูปเล่นทุกอย่างเป็นแบบคนธรรมดามากเราไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งมันจะแผ่วหรือว่าไม่คลั่งรักกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำให้มันทุกอย่างมันปกติมันก็เลยอาจจะดูแบบว่าเฮ้ย1 ปีแล้วยังรักกันอยู่ก็คือก็รักกันน่ะค่ะใช่
ทางพี่เขาได้มีแบบว่าคุยหรือว่าอะไรเวลามีปัญหาเนี่ยได้คุยได้แบบอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอดราม่า
เออไม่ค่อยนะคะก็คือเราจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่อง drama กันเท่าไรใช่เพราะว่าแบบบางทีเราเห็นเราพี่เขาอาจจะไม่เห็นเราก็เลยไม่อยากบอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีคุยกัน
อืม
แต่ล่าสุดเห็นฝ่ายชายก็เรียกแล้วคุณพ่อเต็มปากแล้วตอนไหมครับตอนนี้
เขาเรียกนานแล้วเพราะว่า
เอาเห็นว่าล่าสุดเขา ขึ้นใน IG
อ๋อ คือหนูอะให้ทุกคนน่ะเรียกพ่อว่าพ่อหมด คือเวลาแบบว่ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเรียกพ่อเลยเรียกพ่อเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเรียก แต่ว่าตอนนี้ก็เรียกแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าเขาก็เรียกมายาวๆเลย
มันเป็นสัญญาณที่ดีนะคุณพ่อเปิดใจรับเขามากขนาดนั้น
คือพ่อกับแม่หนูแบบถ้าหนูรักใครเขาก็รักด้วยอะค่ะ ใช่ แล้วพี่ตงตงก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย คือพ่อก็คงเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบราบรื่น
เรามีวิธีประคองความรักยังไงให้มันดูแบบว่าหวานตลอดเวลา
แต่ตรง
ก็ จะหวานตลอดเวลาดูว่าน่าจะแบบว่าใส่ใจกันน่ะค่ะ เวลาไปไหนก็แบบ LINE บอกกันไปกินข้าวด้วยกัน ไปไหนก็แบบทำอะไรแบบพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย อย่าพยายามแบบว่าเฮ้ยห่างกันหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่ามันก็จะดี
แต่เขาเหมือนเขาจะมาใช้ชีวิตที่บ้านเราเยอะ
เออ
พอสมควรเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าพี่เขาแบบ บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดใช่แล้วเขาก็อยู่กรุงเทพคนเดียวแล้วพอมาคบกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีแบบพ่อแม่ยายครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบชอบมาที่บ้านค่ะ
ต้องมีห้องให้เขาเลยมะเพราะขนาดมีที่เล่นเกมให้เขาด้วยอ่ะ
ก็มีแล้วมีคือเขามีแบบโต๊ะทีวีหนูห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นเกมเขาแล้วก็จะมีห้องหนึ่งก็คือตอนแรกเป็นห้องว่างหนูจะเอาไปซ้อมเต้นอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปฟิตเนสมาลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่ก็แบบ นั่นแหละหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ตงย้ายไปไหนไม่ได้แล้วนะ <chuckles> ต้องอยู่แล้วนะ
เออ ก็คือมีพื้นที่ไว้ให้แล้ว
เขาสร้างของเขาเองเลยหนูก็เลยบอกว่าไปไหนไม่ได้แล้วนะต้องอยู่แล้วนะ
เออ
<chuckles>
เออโอเคนะ
เออ
เอออยู่ด้วยกันแล้วนะ
อ๋อก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะก็คือเหมือนเขาก็ไปกลับปกติแต่ว่าคือถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าหนูก็ยังเด็กอยู่แต่ว่าคือเป็นแฟนกันน่ะพี่ว่างก็ต้องเจอกันน่ะถ้าเกิดไม่เจอกันห่างกันก็คิดถึงเดี๋ยวก็มีปัญหาแบบ <laughs> อ้าวถูกไหมเดี๋ยวก็มีปัญหาแบบเดี๋ยวก็หวงเดี๋ยวก็หึงเดี๋ยวก็ทำไมไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาอีกก็เลยแบบเอาให้มันหลีกเลี่ยงการทะเลาะน้อยที่สุดจะได้คบกันได้นานๆเพราะคนก็จับตามองเยอะเราก็เลยแบบว่าถ้าว่างคือต้องเจอค่ะ
แสดงว่ายิ่งคบ
ก็ให้อยู่ในสายตาของกันและกันไปเลย
ใช่ก็คือจับตามองอยู่นะ <chuckles>
แสดงว่ายิ่งคบยิ่งปัง
<laughs>
ก็ด้วยก็คือหนูก็เห็นว่าแบบพอเราคบกันคนก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ส่งเสริมกันอย่าง
ใช่มันก็เหมือนส่งเสริมกันอยู่ด้วยกันคนชอบมันก็เป็นอะไรที่ดีค่ะก็ยิ่งอยากอยู่ด้วยกันค่ะ
ฟ้องร้อง โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ